มาที่การนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้นะคะ โดยก็มีประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ได้ปลูกไผ่เลี้ยงเพื่อสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นกับครอบครัวค่ะ อดีตกำนันชาวชัยภูมิค่ะ ได้นำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำการเกษตร โดยการปรับพื้นที่ที่เคยปลูกมันสำปะหลังให้เป็นสวนไผ่เลี้ยง3ฤดู เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับเกษตรกรในพื้นที่ใกล้เคียงได้มาเรียนรู้และเอาไปใช้สร้างอาชีพในครอบครัว นายธงชัยปัจจัยอายุ 64 ปี บ้านเลขที่ 186 หมู่ที่ 9 บ้านโคกอนุ ตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นอดีตกำนันค่ะ ตำบลนายูงกลัก จากเดิมเนี่ยเคยทำไร่มันสำปะหลัง แต่ก็ประสบปัญหาเจอกับภัยแล้งบ้าง น้ำท่วมบ้าง จึงได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ไร่มันสำปะหลังที่เคยทำกันมานานนับ10 ปีนะคะ ก็หันมาปลูกต้นไผ่เลี้ยง หรือว่าไผ่3ฤดูขายค่ะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัวเฉลี่ยเดือนละไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท โดยปลูกบนต้นไผ่เลี้ยงนะคะ ซึ่งปลูกบนพื้นที่ 20 ไร่เศษค่ะ ก็ปลูกต้นไผ่เลี้ยงหรือว่าไผ่3ฤดูนี่แหละค่ะ
ปัจจุบันนะครับสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวในระยะยาว หลังจากใช้เวลาปลูกต้นไผ่เลี้ยงเพียงแค่1ปี ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งต้น ที่มีทั้งกิ่ง แขนงยอด และก็ลำไผ่รวมถึงการจำหน่ายกิ่งพันธุ์ โดยใช้วิธีตัดกิ่งแขนงมาเพาะชำนะครับ ซึ่งไผ่เลี้ยงหรือว่าไผ่3ฤดูจำนวน1หน่อสามารถตัดกิ่งแขนงมาปักชำได้ประมาณ 5-6 กิ่ง ส่วนหน่อไผ่ก็นำมาแปรรูปนะครับ เป็นหน่อไม้ดองหรือว่าขายเป็นหน่อในราคากิโลกรัมละ 20 บาท สามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวโดยเฉลี่ยเดือนละ 10,000 บาท นับว่าเป็นรายได้ที่ดีทีเดียว โดยมีพ่อค้าคอยรับซื้ออยู่ตลอดทุกวันนะครับ จนถึงปลายเดือนกันยายนเลยทีเดียวครับ